ครับ สวัสดีครับนานาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ ส่งงานที่ลูกค้าสั่งจองไว้ ก็ขออนุญาตรบกวนเวลาสัก ห้านาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูงานที่ ผมจะนำส่งลูกค้าว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็ประเภทไม้ อะไรบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมทำสีเมื่อวานเนี่ย นะ แล้วก็วันนี้เอามาผึ่งแดดอีกหน่อย นะฮะ ชุดนี้จะมีทั้งหมดห้าลำนะครับ ห้าลำก็จะมี นะครับ ตัวแรก ตัวแรกก็จะเป็นมือสอดนะครับ มือสอด แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นกำคอนะครับ ถ้าดูจากรูปทรง นะ ตัวแรกนี่จะเป็นท้าย ไม้สักนะครับ นี่เป็นท้ายไม้สัก นะครับ ท้ายไม้สักรางประดู่ นี่ครับรางประดู่แดง ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ท้ายไม้สักครับ ราง รางสีดำนี่จะเป็นราง เอ่อ เดี๋ยวนะครับ กระพี้เขาควายนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็น ไม้สักครับ ไม้สักเหมือนกัน แต่จะเป็นไม้สักทอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักรางประดู่นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ก็จะเป็นประดู่แดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นประดู่แดง ก็รางประดู่แดงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็จะเป็นประดู่ส้มนะครับ ประดู่ส้ม รางก็ประดู่ส้มเหมือนกันครับ ดูสีประดู่นะครับ ประดู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเวลาออกแดดนะครับ สี สีจะเข้มกว่ากันนะครับ อันนี้ก็พ่นเคลือบเงาไปประมาณ สามรอบนะครับ นะพ่นแล้วขัดพ่นแล้วขัด นะ สีสันเงาลายไม้ก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ ก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับรางนะครับรางรางก็จะเป็นราง ความยาวนะครับ ความยาวรางก็จะอยู่ที่ประมาณ เมตรสามสิบนะครับรางเมตรสามสิบ ระยะชักนะครับ ระยะชัก ระยะระยะชักจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ตัวนี้เป็นไกเซฟทั้งหมดนะครับนะ เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่งานยิงปลานะครับ งานยิงปลาจะเป็น ไกเซฟนะครับ นะไกเซฟ ก็จะใช้ปีกสี่สิบห้านะครับ ปีกปีกสี่สิบห้าเซน ปีกสี่สิบห้าเซนทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรู นะครับ ปีกของค่ายที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือเขาจะมีรูรองรับ roller นะครับสำหรับนานาที่ซื้อไปสั่งงานไปแล้วก็ อนาคตนะครับ อยากจะ ซื้อ roller มาใส่ก็สามารถใส่ได้ นะครับ รูเล็กๆสามารถใส่ยางก็ ใส่ได้ปกตินะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวครับ เดี๋ยว เย็นนี้ครับ คืนนี้นะครับ คืนนี้ คืนนี้ก็จะ ถอด ถอดแยกชิ้นส่วนแล้วก็เดี๋ยว packing นะครับ ก็จะมีบางตัวนะครับ นะบางตัว บางตัวก็จะมีน้าเข้ามา รับเองนะครับ ไม่ต้องจัดส่ง อันนี้ก็ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับนะมือสอดใครจะโค้งเว้า อะไรยังไงก็ ตามจินตนาการนะครับของช่างนะ แล้วก็ลูกค้า ลูกค้าชอบงาน ช่างไหนแบบไหนก็ ลอง ทักทายกันเข้ามานะครับ นะ ราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม นะงานไม้สักงานประดู่ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอางานเข้าไป ถอดแยกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว แพ็คลงกล่อง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆสักตัวหนึ่ง ออกไม่ได้ครับ ก็ให้ดูลายก่อนนะครับ ดูลายไม้นะครับ นี่ผมชอบ ในโดยส่วนตัวนะครับ ผมก็ชอบลายไม้ที่มันเข้มๆจัดๆนะครับ อันนี้ บอกเลยนะไม้สัก นะครับ ก็ทำไปหลายตัวแล้วนะไม้สัก ตัวนี้ก็ไม้สักครับ แต่ว่า เป็นไม้สักทอง นะครับลายจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ตัวนี้จะ เข้มจัดเลย นะครับประดู่ตัวนี้ก็จะติดติดลาย นิดนึง นะครับ ส่วนคอก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับนะกำพอดีมือก็ประมาณ แฮนด์รถมอไซค์ครับนะแต่เวลาดูดูในภาพในภาพถ่ายวิดีโอนี่อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะก็พอดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่หลังก็ พอเล้งได้นะครับ ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็หลังไม่แข็งเกินไป เนาะ โอเคครับก็ขอรบกวนเวลานะนะไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็หลังจากนี้ผมจะเอางานเข้าไป แยกชิ้นส่วน นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฝากกดติดตามสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ หลวมตัวเข้ามานะครับนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ โอเคครับก็เลยเวลาหกนาทีเดี๋ยว คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณนานาที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ